พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าถึงหกบันทึกว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ข้อคิดจากพระวจนะ วิถีจะราบรื่นก็ต่อเมื่อ หนึ่ง เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ สอง เราไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง มากไปกว่าการพึ่งพาพระเจ้า เราต้องรอบรู้แต่ไม่วางใจในความรู้ เราวางใจในพระเจ้า สาม เราต้องยอมรับรู้พระเจ้าในทุกทาง ให้พระเจ้ามีส่วนในทุกทางของชีวิตเรา พระเจ้าอวยพรค่ะ